แล้วเสรีไทยรถสวย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่เลย วันนี้ก็จะพามาชมดูรถหน้าร้านนะคะ มีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวพาไปชมนะคะ มีรถเก๋งมีทั้งสายกระบะตอนเดียวนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวสายเชิงพาณิชย์ เก๋งเล็กเก๋งใหญ่เก๋งขนาดกลาง มีมาให้หมดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะไปฝากรบกวนกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก กดติดตามฝากกดคอมเมนต์ให้ด้วย ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวรบกวนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ อยากทราบรายละเอียดรุ่นไหนคันไหน ลูกค้าสามารถสอบถามคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้เลย มีทั้งรถเก๋งมีทั้งสายกระบะมีทั้งตอนเดียวตู้ทึบนะคะ รถสวยปีใหม่ไม่น้อยนะคะ รถสวยปีใหม่ไม่น้อย ใครเข้ามาแล้วก็ รบกวนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไว้ด้วย ตอนนี้ตอนเดียวตู้ทึบมีเข้ามาหลายคันนะคะ ลูกค้าจ๋า ตอนนี้ตอนเดียวตู้ทึบมีเข้ามาหลายคันนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว สีเทาดำ สีเทาแล้วก็ตัวสีขาวนะคะ มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า มีปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ สาม ยี่สิบสี่ เก๋งนะคะ เก๋งสภาพสวยตัวนี้ เก๋งสภาพสวยนะคะ ผ่อนค่างวดหลักพันนี่ ตอนนี้เรามีเก๋งนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน เท่านั้น เก๋งผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน เท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆ ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆนะคะ ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลย จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะพี่ๆ นี่เลย เข้ามาชมดูก่อนได้นะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะนี่ เข้ามาชมดูรถที่ร้านกันก่อนได้เลย ปีใหม่ไม่น้อย สภาพสวยๆ ปีใหม่ไม่น้อย สภาพสวยตัวนี้เก๋งยาริสนะคะ เครื่องพันสอง เก๋งยาริสเครื่องพันสองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูด้วย หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะคะ ได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลย ได้ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีทูโทน รถสีดำนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านใน ตัวนี้มีกันลายมาให้ด้วย นี่ ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แผงประตูปรับด้วยไฟฟ้า ได้หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้เป็นขั้นบันได เบาะสวยเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีน้ำเงิน ตัวนี้นะ ผ่อนค่างวด เจ็ดพัน เท่านั้นตัวนี้นะคะ มีตัวสีขาวแล้วก็ตัวสีดำแล้วก็มีตัวสีเทาเข้ามาด้วย นี่เลยตัวสีขาวนะคะ ไม่แค่สามหมื่นนะคะไม่แค่สามหมื่น ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยตัวนี้ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ ฐานเงินเดือน สองพัน ก็สามารถเป็น หมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้นะคะนี่ ออโต้เป็นขั้นบันไดสภาพสวยหน้าจอระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้ นี่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเก๋งยาริสแฮชแบ็กห้าประตูมีสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้ด้วย พร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ตัวนี้ สภาพสวยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามน้องแป๊บได้เลยนะคะ หรือใครอยากได้ส่วนของตัวเครื่องพันห้ารถเก๋ง โตโยต้า วีออส นะคะ รถเก๋ง โตโยต้า วีออส อีกหนึ่ง กรีน เบาะสีดำ นี้เลยนะคะ ตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาก่อนได้เลย มีให้เลือกสีขาว สีเทา สีเทาดำนะคะ และสีดำ เก๋งเล็กมีทั้งเครื่องพันสองแล้วก็เครื่องพันห้านะคะ หรือใครอยากได้ส่วนของตัว Toyota Corolla Altis ค่ะพี่ๆสีดำสวยๆแบบนี้เลยตัวนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียม สีดำทรงสปอร์ตตัวนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะพี่ หน้าจอ pop-up แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยอีกหนึ่งคันตัวนี้ด้านในเป็นสี black ดำ สวยนะคะ เป็นสีดำ สวยๆเลยนะคะ ภายในกว้างขวางมาก ภายในห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากนะคะ ลูกค้าจ๋านี่ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแป๊บด้วยขอบคุณมาก ด้านหลังมีช่องแอร์ให้ด้วย ตัวนี้เครื่องพันหกนะคะ รุ่น หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่มากเลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่มากเลยตัวนี้ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สวยงามสีดำนานทีจะมีเข้ามาวันนี้จัดมาให้แล้วสีดำ มีสีดำสีบรอนซ์แล้วก็ตัวสีขาวนะคะ มีตัว จี อาร์ Sport มาให้ด้วย มีตัว จี อาร์ Sport มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ และใครที่กำลังตามหา Honda Civic นะคะ เรามีทั้งตัว เอฟ ซี นะ ตัว เอฟ ซี อี และรุ่น E แล้วก็รุ่น อี แอล นะคะ ตัวนี้ ได้ล้อแม็กซ์สวยๆเลย กระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว สภาพสวยนะคะ เบ้ามือจับ Smart Entry ด้านในนะ ฟังก์ชันด้านในระบบ Push Start ระบบ Push Start พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน หน้าจอระบบทัชสกรีน หน้าจอระบบทัชสกรีนสภาพสวยนะคะ ตัวนี้